บทที่ 8 หมื่นจรัส เรือของหมื่นจรัสใกล้ถึงเรือนแล้ว แก้วกานดามองไฟที่จุดทั่วเรือนด้วยความตกใจ ดูจากเวลาแล้ว ถึงแม้แม่ชบาจะรู้ว่าเธอไปกับหมื่นจรัสแต่ก็ไม่รู้ว่าไปที่ใด งานนี้มีรางว่าเธอจะโดนดุเป็นแน่ เมื่อเรือเทียบท่า บ่าวชายที่ประจำการอยู่ตรงท่าน้ำก็ตะโกนลั่นไปทั่วคุ้งน้ำ คุณหนูกลับมาแล้วขอรับ เป็นนางเยือนที่วิ่งจนผ้าถุงปลิวมาถึงก่อนใคร ตามด้วยแม่ท่าน พ่อท่าน พร้อมพี่เก่ง พี่กล้า และพี่สีดา สีหน้าพวกท่านโกรธจัด แต่กลับเอ่ยเพียง กลับเรือนท่านเถิดหมื่นจรัส วันพรุ่งค่อยคุยกัน ชายหนุ่มหันมองเด็กน้อย เมื่อแก้วกานดาพยักหน้าเห็นด้วย จึงจำใจกราบลา แม้ใจจะไม่เป็นสุข และกังวลเรื่องแก้วกานดา เด็กสาวคิดว่า ไม้หวายที่วางฝุ่นเกาะอยู่ข้างเรือน คงถึงคราวถูกหยิบมาใช้เป็นแน่ แต่สุดท้ายก็เปล่า มารดาเพียงเข้ามากอด แล้วถามไถ่เรื่องรอยแดงตามร่างกาย แขนเจ้าโดนกระไรมา เธอรีบบอกก่อนคนอื่นจะคิดไปไกล ยุงเจ้าค่ะ แค่ยุงเท่านั้น แม่ท่านอย่าได้คิดไปไกล และลูกหาพยานให้เสด็จท่านได้แล้วเจ้าค่ะ ผู้เป็นบิดาถอนใจ พ่อบอกเจ้าแล้ว ว่าต้องทำให้เงียบ จักทำสิ่งใด เหตุใดไม่วางแผนเสียก่อน นี่ไม่กี่ชั่วยาม พ่อจักแจ้งแก่คุณตำรวจแล้วนะเจ้า และออกจากเรือนกับบุรุษตั้งแต่เที่ยงวันจนเที่ยงคืน เจ้าคิดว่าคนอื่นเขาจะพูดเช่นไร ทำไมประโยคนี้เหมือนจะให้หมื่นจรัสรับผิดชอบแต่งงานด้วย อย่างในละครกันเล่า แก้วกานดาคิดแล้วรู้สึกสยองอย่างไรไม่รู้ จึงรีบขอโทษ ลูกมิทำอีกแล้วเจ้าค่ะ และหากเสด็จท่านหมดเรื่อง จะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในตำหนัก แก้วกานดาคลานตรงไปหาผู้เป็นบิดา แล้วกอดขาอ้อนวอน ในใจภาวนา อย่าให้เธอต้องแต่งงานตั้งแต่ 11 ขวบเลยพ่อท่าน และดูเหมือนว่าเรื่องเมื่อคืนจะประสบผลเป็นอย่างดี เพียงบ่ายโมงเสด็จท่านก็ออกจากเรือนจำ เจ้าอยู่หัวทราบเรื่อง จึงประทานของกำนัลปลอบใจหลายสิบหีบ อีกทั้งส่งนางในที่ชำนาญการดูแลครันมาช่วยดูแล แต่เรื่องนี้ยังไม่ดังเท่ากับเรื่องของเธอและหมื่นจรัสชาวบ้านตลาดท่าจีนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเธอแอบพอดรักกันที่ท้ายวังด้วยเหตุนี้ท่านเสนาบดีและคุณหญิงระไมจึงมาเยี่ยมถึงเรือนแก้วกานดาเครียดและกลัวยิ่งกว่าเมื่อคืนเสียอีกแอบมองหมื่นจรัสและข้าวของหลายหีบที่ยกขึ้นมาบนเรือนก็พลานเหงื่อตก พี่เยือนไปแอบฟังหน่อยสิคนที่ถูกบอกให้อยู่แต่ในห้องอยากรู้จึงหันไปใช้บ่าวแทนนางเยือนส่ายหน้าหากพี่เยือนไม่ไปข้าจักไปเองนางเยือนรีบดึงสบายไว้ก่อนพยักหน้ายินยอมแล้วคลานออกไปอย่างช้าไม่ถึง10 นาทีนางเยือนก็คลานเข้ามาแล้วปิดประตู มั่นเจ้าค่ะมาขอมั่นฮะแก้วกานดาทรุดนั่งบนเตียงอย่างหมดแรงคิดถึงคนที่อยู่เมืองชากังราวขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวพี่เยือนเสด็จท่านนางเยือนไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้เป็นนายพูดเห็นเพียงเด็กหญิงรีบลุกจากเตียงเดินไปยังโต๊ะหนังสือหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนอย่างรวดเร็วส่งให้แม่ชบาบอกว่าเรื่องด่วนไปเร็วพี่เยือนเจ้าค่ะนางเยือนรีบทำตามด้วยตนก็อยากให้คู่ชีวิตของคุณหนูเป็นหนุ่มข้างเรือนมากกว่าแก้วกานดาต้องหาทางยื้อเวลาเอาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นไม่รู้จะทำเช่นไรพี่ปริกไปบอกแม่ท่านว่าข้าจากโรงครัวทำขนมหวานให้ท่านเสนาบดีเจ้าค่ะบ่าวรับคำแล้วคลานออกไปแก้วกานดาโรงครัวรอบนี้เธอจัดอาหารคาวหวานชุดใหญ่ส่งเป็นรอบๆรวมทั้งหมด3 ครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาจากท่าน้ำคุณหนูเจ้าคะบนเรือนกินกันจนท้องจะแตกแล้วนะเจ้าคะนางเยือนพูดพลางยกผ้าเช็ดเหงื่อตัวเองพลางหรือเธอจะต้องถูกจับมั่นวันนี้หรือเพราะเสด็จท่านก็อยากให้เธอเป็นน้องสะใภ้ถึงไม่มาสักทีแก้วกานดาวางจักวักลงสุดนั่งบนแคร่มาแล้วเจ้าค่ะนางปลีกวิ่งมาแต่ไกลแก้วกานดามองไปที่ท่าน้ำเป็นคุณท้าวจันทร์คนสนิทเดินตัวปลิวเพราะถูกแม่ชบาลากมานี่เป็นครั้งที่สองที่เธอเห็นแม่นางน้อยวิ่งแก้วกานดาถกผ้าถุงวิ่งไปหา คุณพระ แม่แก้วสำรวมบ้างเถิดเจ้า คุณท้าวจันยกมือทาบอก บนเรือนเจ้าค่ะเธอรีบดันตัวคุณท้าวขึ้นเรือน หญิงชราอายุร่วม50 ปีบ่นรู้แล้วรู้แล้วพวกเจ้าสั่งให้ข้ารีบไปถึงไหนนึกถึงอายุข้าบ้าง คุณท้าวจันบ่นมาจนถึงบันไดขั้นบนสุดก่อนจะทำมือให้แก้วกานดาและแม่ชบาลงไปคอยด้านล่างไม่นานคุณท้าวจันก็ลงเรือนมาพร้อมกับทุกคนหญิงชราลงเรือตามด้วยท่านเสนาบดีและครอบครัวแก้วกานดามองเรือแล่นออกไปไกลพร้อมหีบที่ยกขึ้นเรือนก่อนหน้าเรารีบวิ่งมาหาผู้เป็นมารดาเด็กสาวกอดแขนไว้พร้อมสายตาอ้อนวอนผู้เป็นมารดาใช้มือเคาะกะโหลกบุตรสาว เจ้าเล่ห์นักนะเรา แสดงว่าได้ผลแก้วกานดายิ้มแก้มปริขึ้นเรือนเถิดแม่จะเล่าให้ฟัง เป็นดังคาดท่านเสนาบดียืนยันจะมั่นหมายเสียวันนี้แต่เมื่อคุณท้าวมาพร้อมกับข้อความจากเสด็จท่านว่าท่านโปรดและเอ็นดูแม่แก้วดังน้องสาว และทรงอยากให้แม่แก้วเข้าวังเพื่อไปดูแลครัน เพียงคำว่าน้องสาวท่านเสนาบดีก็เข้าใจ ก่อนจะยอมถอยกลับ เพราะเห็นว่าเด็กสาวยังอายุน้อย หากบุตรตนหมั่นแวะเวียนมาพบปะพูดคุยบ่อยๆและฝ่ายหญิงยินยอมพร้อมใจยอมดีกว่าเป็นแน่จึงยอมถอยกลับเรือนเจ้าจะกลับวังเมื่อใด วันพรุ่งเจ้าค่ะ แม่ท่านถอนใจ เรียกหายาดมมาชุดใหญ่ อาทิตย์นี้เป็นอะไรที่วุ่นวายที่สุดจนผมใกล้จะร่วงหมดหัวแล้วแก้วกานดาจึงนั่งบีบนวดเอาใจ ด้านหมื่นจรัสเมื่อกลับถึงเรือนก็เอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง ชายหนุ่มพอแต่ครุ่นคิดถึงคำกล่าวของพ่อท่านแม่แก้วอายุน้อยนักยังหาได้เข้าใจเรื่องความรัก และลูกก็มีเวลาอีกหลายปีที่จักเปลี่ยนใจนางใจเย็นเถิดลูก ชายหนุ่มกลับมาเมื่อคืนรบเร้าพ่อท่านให้ไปขอมั่นตั้งแต่ได้ยินข่าวลือที่ตลาดท่าจีนเขานั่งมองกระดาษบนโต๊ะแล้วใช้ภูกันเขียนกลอนลงไป ดอกเอยดอกแก้วพี่รู้แล้วเจ้าหอมเพียงใด หวังสนิทคิดเปลี่ยนใจ รับพี่ไว้ในอ้อมอกเจ้าเอ่ย แก้วกานดามองกระดาษที่ได้รับจากบ่าวของหมื่นจรัสก่อนเข้าวังก็ขมวดคิ้วยิ่งกว่าเดิมขนาดฟันไม่ดำยังมีคนมาจีบเห็นทีต้องอยู่ในวังสัก 5-6 ปี เราค่อยออกมาจะดีกว่าเมื่อมองหมื่นจรัสที่อยู่อีกฝั่งก็ยิ่งปวดหัว แม่ชบาไปเถิด เธอหันไปชักชวนแม่ชบาเข้าวังเพื่อไปยังตำหนักตนแก้วการดาวางข้าวของแล้วรีบไปกราบเสด็จท่าน หญิงสาวคลานเข่าเข้าหาเสด็จท่านวางหมากพลูลงก่อนจะให้นางในคนอื่นออกไป มาแล้วหรือแม่แก้ว ข้าไม่ควรอนุญาตให้เจ้าออกนอกวังเลยเชียว เสด็จท่านพ่นหมากลงกระโถนและตั้งแต่ออกไปก็มีแต่เรื่องมิใช่ดอกรือ แก้วการดายิ้มขืนเห็นจะจริงอย่างเสด็จท่านว่า เสด็จกวักมือให้เข้าไปหาเธอคลานเข้าไปกอดขาเสด็จท่านอย่างเอาใจ ขอบใจเจ้า แม่ชบาเล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว แก้วการดาหันไปยิ้มขอบคุณแม่ชบาอย่าโกรธเคืองพี่จรัสเลยนะ คงเพราะไม่เคยพบเจอคนเช่นเจ้าจึงหลงเสน่ห์เจ้าเช่นข้า หม่อมฉันมีได้งามถึงเพียงนั้นนะเจ้าคะแม่ชบา งามกว่าตั้งมาก เสด็จท่านพยักหน้าเล็กน้อยแม่ชบางามนักเช่นเจ้าว่า หากแต่ใจเจ้างามกว่า เจ้ามีความเอื้อเฟื้อเมตตาคนด้อยกว่า รักคนอื่นมากกว่าตนอย่างเช่นที่เจ้าทำเมื่อคืนอย่างไรเล่า ไม่สนใจเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเพื่อข้าแล้วเจ้าถึงกับข่มขู่เจ้าพระยาบดินทร์ไม่กลัวตายบ้างหรือเจ้า ผู้สูงศักดิ์ลูบหัวนางเบาๆแก้วการดายิ้มขืนคำตรัสท่านเหมือนชมและตำหนิไปในตัวเสียงถอนหายใจจากเสด็จดังขึ้นอีกครา เห็นทีข้าจักต้องเก็บเจ้าให้มิดชิดกว่าเดิมเก็บใส่กระโถนเลยดีไหมเจ้าคะเธอจะไม่พูดคำนี้ออกไปเด็ดขาดคนที่คิดจะเก็บตัวในกระโถนไม่คิดว่าจางวางอินจะใช้เวลาเดินทางร่วม2 เดือนกว่าจะถึงเมืองชากังราว ดังนั้นจดหมายฉบับแรกที่เด็กสาวได้รับก็เกือบ4 เดือนไปแล้วเมื่อคุณหญิงสบายนำจดหมายมาให้ตอนเข้าเฝ้าเสด็จเด็กสาวที่รออยู่นานก็ยิ้มแก้มแทบปริจนเสด็จท่านหยอกล้อ ดูสินั่น ยิ้มปากจากถึงรูหูแล้วเจ้า แก้วการดาหุบยิ้มแต่ยังมีรอยยิ้มในแววตาก่อนกราบลาเสด็จเพื่อไปอ่านจดหมาย เสด็จท่านหยอกล้อต่อถึงข้าไม่อนุญาตเจ้าก็จักพูดจนข้ายอมนั่นแล ปากเจ้านั้น หามีผู้ใดเถียงได้ไหมจักไปไหนก็ไปไปแม้จะพูดเช่นนั้นแต่ก็ด้วยเมตตาแก่เด็กสาวทั้งสิ้นคุณหญิงสบายอยู่คุยกับท่านครู่ใหญ่เพื่อรอจดหมายตอบกลับพอรู้ว่าบุตรชายต้องรอคอยเช่นกัน ให้บุตรชายเจ้ารีบกลับเถิดแม่สบายหาแล้วไม่ หากข้ามิเก็บไว้ในตำหนักหัวกระไดท่านออกยา คงมิได้แห้ง ดูเถิดเจ้าขนาดอยู่ในวังยังไม่วายมีจดหมายมาไม่เว้นวัน เสด็จท่านหยิบผ้าแพรที่แม่สบายนำมาถวายขึ้นดู ผ้าเหมาะแก่การทำฉลองพระองค์ในครันยิ่งสีหน้าแม่สบายดำคล้ำกว่าเดิมก่อนตรัสถาม ผู้ใดหรือเจ้าคะและแม่แก้วตอบหรือไม่ อย่าได้คิดไปไกล ข้าเก็บไว้มิให้ถึงมือแม่แก้วสักฉบับ และเป็นใคร ท่านจงตองดูเถิด ต้องเป็นหมื่นจรัสและเจ้าพญาบดินทร์เป็นแน่เพราะแม่พุทธซ้อนบ่นอยู่บ่อยครั้งว่าได้ของกำนัลจากสองฝ่ายครั้นไม่รับก็ไม่มีคำปฏิเสธเหตุทั้งสองฝ่ายอ้างว่ามอบให้แก่ออกยาแต่จะให้บุตรตนกลับมาตอนนี้ได้เยี่ยงไร กว่าจะกลับคงอีกเป็นปีหรือ2 ปีเราเช่นนี้หล่อนจะทำเช่นไร แก้วกานดาเปิดจดหมายออกอ่านมีดอกแก้วที่ทับไว้จนแห้ง คิดถึงรำพึงหาทุกชั่วยาม คิดถึงดอกแก้วยามค่ำสาย มองหากลิ่นแก้วที่เคยข้างกาย ไม่มีแล้วใจพี่สลายแม่แก้วเอ่ย ห่างไกลจากดวงแก้วดวงจิต ใจพี่คิดทวินหา อยากกอดเจ้าในอุรา หอมแก้มแล้วดึงมาประทับจูบให้ชื่นใจ ไม่สบายหรือแม่แก้วแก้มแดงเชียว แม่ชบาหยอกล้อเด็กสาว พี่อินหนอพี่อินน้องนุ่งก็ไม่เคยคิดถึงจดหมายก็มิมี เพราะอยู่ด้วยกันมานานแม้ภายนอกเด็กสาวจะเงียบขรึมแต่ที่จริงแล้วแม่ชบาแก้วออกจากซุกซนนิดๆเมื่อสนิทกันมากขึ้นคำพูดคำจาเลยมีการหยอกล้อมากกว่าคนอื่น แก้วกานดาไม่ตอบยกยิ้มอ่านจดหมายต่อความในจดหมายว่าเมื่อถึงเมืองชากังลาวแล้ว ท่านเจ้าเมืองเกิดป่วยเป็นเหตุให้ไม่สามารถเข้าเฝ้าได้ แต่ท่านเจ้าเมืองก็ได้จัดให้คณะเดินทางจากพระนครพักที่เรือนรับรองของพระยารามนรงค์ทำให้เขามีเวลาไปศึกษาและเฝ้าดูสถานการณ์ของเมืองชากังราว แก้วกานดาหยิบกระดาษขึ้นมาเพื่อตอบกลับเธอเขียนบอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมา2 เดือน แน่นอนไม่มีเรื่องที่เธอเกือบต้องมั่นหมายกับหมื่นจรัสไม่เช่นนั้นชายหนุ่มอาจจะขี่ม้ากลับมาเร็วกว่าตอนไปเป็นแน่เช่นเดียวกับจางวางอินที่ไม่ได้เขียนในจดหมายเช่นกันว่า พระยารามนรงค์มีคุณหญิงชีและมีบุตรสาวนามว่าแม่นวลปรางที่อายุ18ปีแล้วแรกเริ่มเดิมทีชายหนุ่มไม่ได้คิดอื่นใด เพียงพูดจาด้วยเป็นบางครั้งบางคราเพราะอยู่ในเรือนเดียวกันหากแต่สายตาที่หญิงสาวมองเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจ เพราะเป็นสายตาเดียวกับที่เขามองแม่แก้วชายหนุ่มจึงเริ่มหลีกเลี่ยงแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด อย่างเช่นสำรับค่ำที่ท่านพระยารามนรงค์จัดเพื่อรองรับแขกทั้งหลายในวันนี้ แม่นวลปรางเดินนำบ่าวใช้ในเรือนที่ถือสำรับสำหรับแขก ส่วนตัวเองถือสำรับสำหรับจางวางอินนางชายตามองบุรุษหนุ่มที่ดูดีกว่าทุกคนในคณะ ทั้งยังมียศศักดิ์เมื่อสอบถามจากพ่อท่านจึงทราบว่าฝ่ายชายยังไม่ได้ออกเรือน ยิ่งชายหนุ่มแสดงถึงความเป็นสุภาพบุรุษและให้เกียรติยิ่งทำให้นวลปรางปรารถนาในตัวชายหมายมั่นจากให้มาเป็นคู่ครอง หญิงสาววางสำรับที่สลักอย่างสวยงามฝีมือการงานของนางเหนือกว่าหญิงใดในเมืองชากังราว ยิ่งทำให้นางรู้ว่าตัวเองจักต้องได้รับความสนใจจากชายหนุ่มแต่เมื่อมองแววตานั้นชายหนุ่มหาได้มองมาที่นางไม่จึงยิ่งสร้างความผิดหวังและเป็นแรงผลักดันที่จักเอาชนะให้จงได้คนที่นั่งนิ่งหันไปพูดคุยกับหมื่นวิชิตที่อยู่ข้างกัน และแม่นวลปรางจักปรารถนาในตัวท่านชายหนุ่มไม่ได้ตอบเขายกถุงหอมที่มีผมของแก้วกานดาขึ้นสูดดมก็พลันหลุดยิ้มด้วยความคิดถึงคนึงหายิ่งกว่าเดิม มิรู้ว่าคนที่พระนครจักคิดเช่นกันหรือไม่แม่นวลปรางเดินออกมาแล้วหันมองบุรุษหนุ่มเมื่อเห็นรอยยิ้มปรากฏก็ยิ่งสร้างความดีใจให้แก่หล่อนจึงหันไปสั่งบ่าวในเรือนนางจัดวางผ้าปูเตียงที่อบร่ำด้วยตัวเองกลิ่นดอกไม้เมืองเหนือหอมไปทั่วเรือนหญิงสาวเดินไปที่โต๊ะเห็นกระดาษที่เขียนกลอนทิ้งไว้ มีกลิ่นดอกแก้วลอยแต่จมูก ในใจ คิดว่าจางวางอินอาจจะชอบกลิ่นนี้พี่คิดถึงคะนึงหามิเปลี่ยนอยากมีเจ้าคู่เคียงชิดใกล้ มิคิดปรารถนาสิ่งอื่นใด เพียงมีเจ้าเคียงข้างใจพี่เอ่ย นึกถึงรอยยิ้มก่อนหน้าก็คิดเข้าข้างตัวเองว่ากลอนนี้จางวางอินเขียนให้หล่อน แม่นวลปรางจึงวางมันไว้ดังเดิมกว่าจะเสร็จงานก็ล่วงเลยไปถึงค่ำจางวางอินไม่อยากดื่มอีกหากดื่มมากกว่านี้อาจทำให้ขาดสติอากาศร้อนมากชายหนุ่มจึงอยากอาบน้ำให้ชื่นใจ ที่ท่าน้ำเขาถอดเสื้อออกหมดเหลือเพียงโจงกระเบนสำหรับอาบน้ำเพียงผืนเดียวชายหนุ่มใช้มือแตะน้ำเมื่อเห็นว่าไม่เย็นมากจึงคิดจากแช่น้ำเพื่อบรรเทาความร้อนแม่นวลปรางมองกล้ามเนื้อชายที่แน่นไปทุกส่วน ความกล้าความกลัวประดังเข้ามาในหัวแต่เมื่อปรารถนาสิ่งใดแล้วหล่อนมิเคยมีได้ คิดดังนั้นนางจึงค่อยๆเดินลงน้ำจากอีกฝั่งระแวกว่ายเข้าไปใกล้ชายหนุ่มจางวางอินหลับตาคิดถึงใครบางคนความเย็นช่วยบรรเทาความคิดถึงได้เพียงนิดกลิ่นหอมของดอกแก้วลอยแต่จมูกก่อนจะมีมือเอื้อมมาโอบจากด้านหลังกลิ่นหอมที่คุ้นเคยทำให้เขาพลั้งเผลอมิได้เอ่ยทักนวลปรางมือสั่นรูปคลำร่างกายแน่นหนัดริมฝีปากค่อยๆบรรจงจูบแผ่นหลังยิ่งฝ่ายชายไม่ได้ห้ามปรามอีกทั้งมือหนาก็จับมือนางยิ่งสร้างความมั่นใจ ริมฝีปากบางจึงขยับเคลื่อนไปที่ซอกคอบุรุษชายหนุ่มที่กำลังมัวเมากับกลิ่นที่คุ้นเคยมิได้เอ่ยห้ามกลับสมัครสมานร่วมใจส่งเสียงครางรับใบหน้าคมคล้ายไม่มีสติแต่เมื่ออีกฝ่ายพูดคุยคุณพี่เจ้าคะ ขึ้นเรือนดีหรือไม่ อย่างไรแม่นวลปรางก็จะมิทำการอันใดในที่โล่งแจ้งไปกว่านี้จางวางอินได้สติดึงมือบางออก ก่อนหันไปมองเป็นแม่นวลปรางบุตรสาวของพระยารามนรงค์ แม่นวลปรางเจ้า สันกรามนูนด้วยความโกรธชายหนุ่มดึงตัวขึ้นจากน้ำหยิบผ้าคลุมแล้วหันมองอีกฝ่ายที่ยังอยู่ในน้ำ ข้าจักไม่พูด และหากท่านจักรักษาเกียรติพระยารามนรงค์ผู้เป็นบิดาท่านก็โปรดเก็บคำอย่าได้พูดออกไปเด็ดขาดนวลปรางแทบจะกรีดร้องเหตุใดก่อนหน้าชายหนุ่มจึงแสดงความปรารถนาในตัวเธออย่างร้อนแรงเช่นกันแต่เมื่อเห็นใบหน้านางกลับผลักไสไร้ส่งราวกับมิใช่คนจางวางอินเข้ามาในห้องก่อนสังเกตว่าเครื่องเรือนถูกเปลี่ยนได้กลิ่นดอกเมืองเหนือที่ติดกายแม่นวลปรางจึงหันไปใช้ไอ้ไก่ บ่าวประจำกายให้เปลี่ยนเป็นผืนใหม่ที่แก้วกานดาเตรียมมาให้เขายังจำคำของแม่แก้วได้ น้องอบผ้าปู ปลอกหมอนและผ้าห่มไว้ หากคุณพี่จักไปนอนที่ใด ก็จงนำผ้าผืนนี้ปู หากขาดสติและพาหญิงอื่นลงนอน กลิ่นแก้วที่ติดอยู่จักได้ทำให้คุณพี่จำได้ว่ามีแม่แก้วคอยอยู่ ใบหน้าคมหันไปยังกระดาษที่วางอยู่ ก่อนจะเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ลงไป ประโยคสุดท้ายคือ พี่กลัวแม่แก้วจะเข้าใจผิด แก้วกานดาอ่านจดหมายแล้วยกยิ้ม ในใจคิดว่ายังไม่ทันจะออกเรือน พี่ท่านก็กลัวเธอแล้วหรือ ก่อนจะนึกถึงแม่นวลปรางผู้เร่าร้อน ชักอยากเห็นหน้าแล้วสิ